สวัสดีค่ะ cookwith wanida นะคะ วันนี้จะมาทำบวชฟักทองนะคะ ในสูตรของตัวเองนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมเครื่องก่อนนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีฟักทองเราแช่ในน้ำปูนใสแล้วนะคะ เพื่อให้มันแข็งนะคะ เวลาต้มมันจะได้ไม่เละ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บอย่างละครึ่งกับน้ำตาลทรายนะคะ อันนี้เราเพิ่มได้นะคะ เราไม่ตวง เราชิมเอาความหวานตามต้องการนะคะ ส่วนกะทิ ใช้กะทิกล่องนะคะ กะทิกล่องนี้จะเทออกครึ่งหนึ่งผสมกับน้ำจะเป็นหางกะทิ ผสมกับน้ำเพื่อเป็นหางกะทิ ส่วนเหลือไว้ครึ่งหนึ่ง จะเป็นหัวกะทิจะใส่สุดท้ายนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะ ตั้งไฟเอาหม้อตั้งไฟให้ร้อนก่อนนะคะ พอหม้อร้อนแล้วเราก็เทหางกะทิลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เอาน้ำตาลปี๊บลง น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ให้น้ำตาลละลายก่อน พอหม้อเดือดแล้วเราก็เอาฟักทองลงไปเลยนะคะ เราจะเพิ่มเกลือนะคะ ให้ออกรสชาติเค็มๆหน่อยนะคะ ถึงจะอร่อย พอฟักทองสุกแล้วเรา เทหัวกะทิลงไปนะคะ แล้วก็ ล้างกล่องกะทินิดหน่อยเทลงไปเพราะว่าบางทีกะทิติดกล่องมัน ความมันของกะทิติดอยู่ในกล่องนะคะ เสียดายล้างลงนิดหน่อยนะคะ หลังจากเราเทหัวกะทิลงไปแล้ว เราอย่าให้มันเดือดนานนะคะ ให้เดือดประมาณ 3 นาทีแล้วก็ปิดเตาเลย เพราะว่ากะทิมันจะไม่มัน ถ้าเราให้มันเดือด ต้มไปนานๆกะทิมันจะหมดมันนะคะ เราปิดเตาเลยหลังจาก 3 นาที ความมันของกะทิมันจะคงอยู่ ทีนี้เราก็ตักเสิร์ฟเลยนะคะ ถ้าจะให้ดีทิ้งไว้ค้างคืนยิ่งอร่อยนะคะ เพราะว่ากะทิมันซึมเข้าไปในเนื้อฟักทองนะคะ กินวันถัดไปยิ่งอร่อยยิ่งมันนะคะ ค่ะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆนะคะ สวัสดีค่ะ